เครื่องหัวของวีว่า ผ้าเช็ดตัวของน้องวีว่านี่สำคัญมากพกไปจำนวนเยอะ แล้วก็มีหนังสือเล่มโปรดเป็นของโปรดนะปัจจุบันนี้ที่วีว่าชอบค่ะ
ก็คือเนี้ยจำเป็นมากไอชอบมากคิดมาแล้วคิดด้วยมัมมี่ใช้ด้วยมัมมี่ค่ะ
Hello สวัสดีค่ะทุกคนนี่กับไอซ์ไอซ์สาดีนะคะ วันนี้ไอซ์จะมาทำคลิป What's in my bag ซึ่งครั้งนี้เนี่ยเป็น What's in my bag เวอร์ชันคุณแม่ ครั้งแรกนะคะที่มัมมี่จะมาเปิดให้ดูว่าเราพกพาอะไรไปบ้าง พูดเลยว่ามันคือหนังชีวิตเรื่องหนึ่ง คือการที่แม่ลูกอ่อนจะไปเที่ยวต่างจังหวัดเนี่ยมันคือของเยอะมากทุกคนที่เห็นทั้งหมดตรงนี้เนี่ยคือไปกันแค่สามวันสองคืนแต่ของเยอะมาก
ก็คือเรียกว่าแทบจะขนทั้งบ้านไปเลยเพราะว่าเรามีเด็กอ่อนมีน้องวีว่าซึ่งเราเนี่ยจะขาดอะไรไม่ได้เลยรู้สึกว่าแบบลูกต้องมีทุกอย่างที่ลูกต้องมีนะคะ
ซึ่งวันนี้มามีก็เลยจะมาเปิดกระเป๋าดูกันว่ามามีพกอะไรไปบ้างแล้วอะไรจำเป็นแล้วอะไรไม่จำเป็นแล้วแบบมันอะไรยังไงทำไมแบบว่าสัมภาระมันถึงเยอะและสีสันสดใสได้ขนาดนี้ไปดูกันเลยค่ะ เริ่มจากกระเป๋าใบนี้ก่อนเลยซึ่งกระเป๋าใบนี้เนี่ยเป็นสัมภาระของ daddy แล้วก็มามีซึ่งเราจะขอ
ข้ามเพราะก็คือเป็นเสื้อผ้าใดๆว่าไปแบบเป็นผู้ใหญ่แล้วใส่กระเป๋าอะไรก็ได้แล้วแต่ที่ชอบเลยนะคะอันนี้ข้าม
ส่วนข้างล่างตรงนี้อันนี้คือเป็นกระเป๋าที่หนักที่สุดนะจุดนี้นะคะคือนี้เป็นกระเป๋าของ Happy Sunday ลายปิ๊งปองจาก Inside Out นะคะอันนี้เนี่ยคือเป็นเสื้อผ้าที่ใส่แล้วทั้งหมดความฉลาดหลักแหลมทุกคนก็คือว่าเราอ่ะจะไม่เอาเสื้อผ้าที่ใส่แล้วมาปะปนกับเสื้อผ้าที่ยังไม่ได้ใส่นึกออกป่ะก็อันเนี้ยพกกระเป๋าไปหนึ่งใบง่ายๆอันใหญ่ๆจัมโบ้นะคะก็ใส่เสื้อผ้าทุกอย่างที่เราใช้ลงไปในกระเป๋าใบนี้ก็จะมีแบบว่าพวกผ้าเช็ดตัวของน้องวีว่านี่สำคัญมากคือเราอ่ะ
ใช้ผ้าเช็ดตัวอะไรก็ได้แต่ลูกวีว่าน้อยตัวเล็กของเราเนี่ยไม่สามารถใช้ผ้าอะไรก็ได้ต้องเป็นผ้าที่นุ่มนะคะก็คืออันนี้อันนี้เป็นของยี่ห้อที่ชื่อว่า
Airy Airy Bedding Airy ยี่ห้อนี้ที่เหลือก็ไม่มีอะไรเลยเป็นเหล่าเสื้อผ้าทั้งนั้นเลยของ daddy กับมัมมี่นะคะเออแล้วก็มีอีกหนึ่งอย่างที่ทุกคนจะไม่ได้เห็นกันเพราะว่าเราทำการทิ้งไปที่โรงแรมแล้วก็คือฟองน้ำอาบน้ำของน้องวีว่านะคะซึ่งเราอะก็เอาอันที่แบบว่าใช้มาประมาณหนึ่งเดือนสองเดือนแล้วอะไปที่โน่นเลยแล้วก็เหมือนแบบว่าทิ้งไปที่โน่นเลยเพราะว่ามันจะได้ไม่ต้องแบบเปียกๆแบบขึ้นลงขึ้นลาหรือเปล่าอะไรเงี้ยก็คือใช้ปุ๊บแล้วก็ทิ้งไปที่โน่นเลยค่ะ ต่อมากันที่สองใบนี้ค่ะอันนี้นะคะก็คือเป็นกระเป๋าเครื่องสำอางของมามี่ใบใหญ่ไซส์จัมโบ้นะคะก็คืออัดแน่นจัดเต็มไปด้วยเครื่องสำอางซึ่งนี่ค่ะหน้าของมามีตึงๆทั้งหมดตรงนี้ที่เห็นกันแล้วก็ลุกไปงานแต่งทั้งหมดก็คือใช้เครื่องสำอางจากกระเป๋าใบนี้เลยค่ะพูดเลยค่ะว่าขนาดของมันน่ะกำลังดีมากๆคือไม่เล็กเกินไปแล้วก็ไม่ใหญ่เกินไปใส่ของได้แบบเยอะมาก นี่เลยค่ะใส่ของได้อัดแน่นจุใจประมาณนี้เลยนะคะที่รู้สึกว่าเลิศก็คือตรงนี้ค่ะมันสามารถใส่พวกเหล่าแปรงเหล่าอะไรต่างๆเนี่ยได้แล้วก็รูดซิปปิดปึ๊บได้เลิศมาก
คิดมาแล้วคิดด้วยมัมมี่ใช้ด้วยมัมมี่ค่ะอย่าลืมไปกันได้นะคะที่ Happy Sunday ค่ะ
ส่วนใบนี้ก็เป็นสิ่งที่จำเป็นไม่แพ้ค่ะเพราะเป็นสกินแคร์ของวีว่าเป็นของที่จำเป็นต้องใช้ของวีว่านะคะซึ่งมีอะไรบ้างก็คืออย่างแรกนี่อันนี้คือเป็นครีมทาหน้าของวีว่าที่ใช้ในช่วงนี้นะคะยี่ห้อนี้เลยนะคะมีคุณหมอแนะนำมาค่ะว่าใช้แล้วดีต่อผิวเด็กค่ะคือก่อนหน้านี้วีว่าจะมีหน้าเป็นผื่นบ้างนะคะแต่ว่าก็คือใช้นู่นนี่นั่นไปมาสุดมาจบที่อันนี้ก็คือมีความว่า work ค่ะแล้วก็มีอันนี้เป็นสกินแคร์ของวีว่าเช่นเดียวกันนะคะนี่คือวีว่าใช้เยอะเหมือนกันค่ะจากดรเบตต้านะคะสบู่อาบน้ำของวีว่า
กลิ่นนี้หอมมากๆมันมีชอบมากๆเลยค่ะใช้ได้ทั้งหัวไปถึงตัวเลยค่ะ
และก็อันนี้นะคะ cotton bud เป็นสิ่งที่จำเป็นมากๆค่ะเพราะว่าแบบว่าเช็ดหูเช็ดจมูกเช็ดต่างๆนะคะแล้วก็อันนี้กรรไกรตัดเล็บนะคะพกไปเผื่อเผื่อเผื่อว่าเล็บจะยาวซึ่งเล็บยาวจริงก็คือได้ตัดด้วยคือเนี้ยมันจะเป็นกรรไกรตัดเล็บฝั่งหนึ่งนะคะแล้วก็ฝั่งนี้จะเป็นแบบนี้งืดเครื่องแบบนี้นะคะจะบอกว่ามัน work มากมันคือนวัตกรรมที่แม่ลูกอ่อนทุกคนควรจะต้องมีก็คือใช้เนี่ยตะไบเล็บลูกมันก็จะไม่ต้องตัดเข้าเนื้อลูกนะคะซึ่งลูกเราอ่ะจะเล็บยาวเร็วมากทำให้เขาชอบไปข่วนหน้าแล้วก็เกิดบาดแผลเพราะฉะนั้นการตัดเล็บคือสำคัญมากวันนี้ก็คือได้ตัดไปเมื่อเช้านี้ก่อนกลับนะคะเพราะว่าเล็บมือเล็บเท้าเนี่ยอยู่ๆก็ยาวเร็วมากก็เลยต้องตัดไปหนึ่งครั้งค่ะแล้วก็มีอันนี้ค่ะของจำเป็นที่มันมีไม่พกไม่ได้ขาดไม่ได้กินมาตลอดตั้งแต่วีว่าเกิดก็คือ Jessie mum นี่นะคะเขาเป็นแคปซูลสมุนไพรบำรุงกระตุ้นน้ำนมในแคปซูลก็จะมีสมุนไพรต่างๆซึ่งช่วยกระตุ้นสร้างน้ำนมของเราให้เพียงพอต่อการให้ลูกกินค่ะซึ่งต้องบอกเลยว่าจริงๆช่วงนี้เนี่ยน้ำนมของมีเยอะมาก
เยอะแบบเยอะล้นแล้วก็คือเพียงพอต่อการกินแบบมากที่สุดทำสต็อกได้มากมายจัดเต็มไปหมด
ตอนนี้ว่าแรกเกิดเนี่ยไอ้กินสองเม็ดนะคะเพื่อกระตุ้นน้ำนมแต่ว่าตอนนี้เนี่ยนมมันอยู่ตัวแล้วก็กินแค่เม็ดเดียวพอค่ะอันนี้บอกเลยว่าพกไว้อุ่นใจกว่าเพราะว่าไอ้คือให้นมแม่เป็นหลักก็อยากจะมีนมมากพอให้ลูกได้กินค่ะซึ่งตอนนี้ก็บอกเลยว่านมพอจะไม่จะพอยังไงคือนมล้นนมเหลือมากๆซึ่งพูดถึงเรื่องนมเราเนี่ยบอกเลยค่ะว่าตอนนี้เนี่ยมันมีมีเรื่องหนักใจก็คือวีว่าติดเต้ามากคือว่าแบบว่าชอบดูดนมจากเต้าแล้วก็ไม่เอาขวดนมเลยซึ่งไอ้อะมีนมสต็อกให้วีว่าเยอะมากนี่คือขวดนมที่เราพกไปและนี่ขึ้นภาพให้ดูว่าน้ำนมที่เรามีซึ่งจะบอกว่าเป็นน้ำนมที่ไอไม่ได้ปั๊มด้วยซ้ำไป
ไอไม่ได้ปั๊มด้วยซ้ำไป
อ่ามีคนถามแบบว่าแม่ไอคะแม่ไอบอกว่าไม่ค่อยปั๊มนมเท่าไหร่แต่ว่าแม่ไอมีสต็อกนมคืออะไรคะไม่เข้าใจ
คือนี่แหละค่ะคือไม่ไอใช้ฮาก้านะคะคือวีว่าเนี่ยเข้าเต้าข้างนึงแล้วก็เนี่ยจุบนมไว้ข้างนึงแล้วเราก็จะมีน้ำนมเหลือเฟือมากล้นมาใส่ในนี้นะคะก็คือมากล้นจริงๆแต่ประเด็นก็คือวีว่าไม่กินขวดค่ะทุกคนคือตอนนี้ประสบปัญหามากว่าวีว่าแบบไม่ค่อยกินขวดเท่าไหร่คือติดเต้ามากแต่ว่ายังพยายามต่อไปนะคะคือขึ้นลงขึ้นรถอะไรอย่างเงี้ยก็คือแบบมามีอ่ะมีนมเตรียมให้วีว่าคืออาจจะกินได้บ้างแต่ว่าคือแบบนางก็คือไม่ค่อยชอบกินขวดเท่าไหร่ก็คือแบบไม่รู้ทำไมเหมือนกันมามีก็คือหนักใจอยู่
ลูกติดแม่มากแม่ไปไหนไม่ได้เลยเพราะลูกต้องกินนมจากเต้าแม่เท่านั้น
ก็แก้ปัญหากันไปแม่แต่ละคนก็คือมีปัญหาเหมือนกันลูกติดเต้าลูกติดขวดลูกนมมากลูกนมน้อยแม่นมน้อยแม่นมเยอะก็คือปัญหาสารพัดสัตว์เพข้อที่หอยก็คือไอนมเยอะแล้วเพราะว่ากิน Jessie mum แต่ปัญหาก็คือลูกไปกินขวดก็แก้ปัญหากันไปค่ะซึ่งนี่ค่ะคือวิธีการพกของไอคือทริปนี้เนี่ยเราไปแค่สามวันสองคืนก็เลยคิดว่าไอยังไม่อยากพกเครื่องอบ ยู วี แล้วก็ไม่อยากล้างนู่นนี่นั่นเพราะแบบว่าแค่ของมากมายก็เยอะจะแย่อยู่แล้วก็เลยคิดว่าพกไปจำนวนเยอะโดยที่เราก็คือจะได้ไม่ต้องล้างแล้วก็เก็บกลับมาล้างที่บ้านทีเดียวนะคะ
ขวดนมสามขวดบวกอีกหนึ่งที่พี่ว่าไม่กินเป็นสี่ขวดแล้วก็ฮาก้าที่ใช้ไปแล้วอีกสองอันแล้วก็นี่เป็นของใหม่ที่ยังไม่ได้ใช้ค่ะ
ซึ่งนมในขวดนี้ก็คิดว่าน่าจะต้องทิ้งไปคิดดูสิว่านมอ่ะมันเหลือเฟือเหลือพอจนแบบทิ้งนมไปได้เลย
เดี๋ยวจะไปแบ่งนมให้ตัวเองตอนนี้เพิ่งคลอดลูกมากเลยตอนนั้นนมขัดสนเหลือเกิน
ต่อกันที่ใบนี้แล้วกันค่ะซึ่งมันมีคิดว่าเป็นกระเป๋าที่จำเป็นมากและคิดว่าตัวเองเนี่ยจัดกระเป๋าใบนี้มาได้ค่อนข้างดีมากคือได้คะแนนสิบเต็มสิบไปเลยคือมันแบบว่าใช้งานได้จริงเวอร์ๆนะคะด้านในก็จัดในเรื่องของของน้องวีว่าซึ่งมีดังนี้เลยค่ะอย่างแรกน้องจิ้งจอกน้องพี่จิ้งจอกของน้องวีว่านะคะอันนี้เนี่ยจริงๆอ่ะมันสามารถเอาไปเกี่ยวพันตรงรถเข็นได้ซึ่งไอก็บางทีก็เกี่ยวบางทีก็ไม่เกี่ยวแต่ว่าอันนี้เป็นสิ่งที่วีว่าชอบมากคือใบไม้เอาไว้กัดกินกัดกินใบไม้เล่นก็คือน่ารักมากอันนี้เป็นแบบ
มีส่งมีเสียงมีแบบพี่จิ้งจอกไว้พูดคุยได้มีใบไม้เอาไว้แบบว่าล่อลวงได้ก็อันนี้คือเป็นอะไรที่แบบว่า
เป็นของโปรดนะปัจจุบันนี้ที่วีว่าชอบค่ะอีกหนึ่งของโปรดค่ะก็คืออันนี้อันนี้เนี่ยสามารถที่จะเอาไว้กัดได้แต่ว่าตอนนี้เอาไว้ทำอย่างนี้ ให้วีว่าดูวีว่าชอบมากมันสีเยอะมันกระดุกกระดิกอย่างเงี้ยคือแบบว่าสีสันสดใสนะคะก็คือเป็นอันนี้เอาไว้ให้วีว่าดูค่ะอีกหนึ่งของเล่นของเล่นยังไม่จบก็คืออันนี้นะคะไว้สามารถให้เขาจับได้แล้วก็แบบมีเสียงมีสีสวยงามให้เขาดูได้ด้วยค่ะผ้าอ้อมนะคะก็จะมีหนึ่งผืนที่เอาไว้ใช้ณปัจจุบันแล้วก็จะมี spare
เป็น spare ผืนใหญ่ไว้หนึ่งแล้วก็ผืนเล็กเนี่ยอีกหนึ่งสองสามสี่ห้าคือแบบมี spare ไว้เยอะมาก
คือต้องบอกเลยว่าอันนี้เนี่ยแล้วแต่ลูกแล้วแต่ว่าคุณแม่เนี่ยมีคุณลูกยังไงซึ่งคุณแม่ไอเนี่ยคือวีว่าเนี่ยน้ำลายไหลเก่งมากไม่รู้พูดเก่งกินเก่งหรือว่ายังไงแต่ว่าคือน้ำลายวีว่าคือไหลเยอะมากเพราะฉะนั้นก็คือต้องมีผ้าเล็กผ้าน้อยเนี่ยแบบว่าเช็ดเช็ดเช็ดระหว่างวันนะคะเพราะว่าบางทีอ่ะมันเช็ดจนเปียกไปทั้งผืนนะคะทุกคนมันก็ต้องเปลี่ยนผืนใหม่ก็อันนี้ก็คือแล้วแต่ลูกเพราะว่าลูกแต่ละคนก็คือน้ำลายเยอะไม่เท่ากันแล้วก็มีทิชชู่เปียกนะคะนี่เป็นของยี่ห้อบราวน์ค่ะแล้วก็มีเพิร์ดนะคะผ้าอ้อมสำเร็จรูปซึ่งอันนี้นะวีว่าเพิ่งอัปเกรดมาใช้แบบยืดๆได้แบบนี้นะคะนี่เป็นของยี่ห้อเมอรี่สไลด์น่ารักมากนุ่มมากก็พกไว้หนึ่งปึกค่ะแล้วก็มีจุกหลอกเอาไว้ให้วีว่าดูดนะคะตอนกลางวันที่งอแงมากๆหรือตอนกลางคืนตอนที่จะนอนค่ะแล้วก็มีผ้าคลุมให้นมของมามีดิบกับน้ำลายของวีว่าผ้ารองเปลี่ยนเพิดของวีว่าซึ่งลายน่ารักมากเป็นลายยูนิคอร์นนะคะของยี่ห้อเมโล
อันนี้ก็คือลดนะคิดว่าต้องมีนะคะเพราะว่ามันแบบสะดวกดีพับปั๊บปุ๊บปุ๊บได้เลย
และก็มีชุดสำรองของวีว่า
มีถุงเท้าสำรองของวีว่ามีโลชั่นกันยุงกัดด้ว แล้วก็มีอันนี้เป็นยางกัดของวีว่าค่ะ
นี่ค่ะ จะบอกว่าหน้าตามันน่ารักมากเลย เป็นยูนิคอร์นกับเป็นไอติมนะคะ แล้วก็ตรงเนี้ยกัดได้หมดเลย ซึ่งเวลาที่เรายังไม่ได้ใช้เนี่ยเป็นของเล่นใหม่ก็จะใส่ไว้ในถุงซิปล็อกแบบนี้นะคะ แล้วพอเล่นแล้วกินแล้วไม่ใส่แล้วเนี่ยก็เอาไว้ข้างนอก เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมีของเล่นน่ะหลายชิ้นเพื่อที่จะแบบว่าหยิบใหม่ออกมา หยิบใหม่ออกมาเป็นของใหม่และสะอาดเสมอให้กับลูกได้ตลอดค่ะ
บอกนะคะว่านี่คือยิ่งกว่ากระเป๋านักมายากลค่ะคือแบบแม่อยากมีอะไรแม่ต้องมีแม่มีเลยนะเป็นกระเป๋างอกค่ะเป็นกระเป๋าพับเก็บของ Happy Sunday เช่นกันนะคะก็แบบเผื่อว่าอะไรมันงอกคือจะแบบเปิดปุ๊บแล้วก็แบบใช้ต่อได้อีกหนึ่ง
ของเล่นเนี่ยไม่จบของเล่นมีอีก ซึ่งของเล่นอยู่ในนี้ค่ะ ก็คืออันนี้เนี่ยมันเป็นมันเป็นเหมือนที่นอนที่แบบว่าสามารถที่จะแผ่แบออกให้วีว่าสามารถนอนเล่นได้เลยได้ ซึ่งอันเนี้ยไอคิดแล้วว่ามันไม่จำเป็น คือมันใหญ่เกินไปแล้วมันทำให้การขนของเนี่ยมันดูแบบดูอลังการ ซึ่งอันเนี้ยคือตอนแรกก็คิดว่าเผื่อแบบว่าไม่อยากนอนบนเตียงอะไรเงี้ย แต่ก็คิดว่านอนบนเตียงโรงแรมไปก็แล้วกัน คิดว่าต่อไปอาจจะไม่พกอันนี้แหละ แต่ว่าสิ่งอยู่ข้างในเนี่ยก็คือจำเป็น ซึ่งมีดังต่อไปนี้ นี่ของเล่นค่ะ ของเล่นเต็มไปหมดเลย คือของเล่นเนี่ยคืออย่างที่บอกว่าเยอะมาก เพราะแบบว่าใช้แล้วก็คือแบบว่าไม่อยากให้แบบใช้ซ้ำนะคะคือเนี่ยเต็มไปหมด แล้วก็มีหนังสือเล่มโปรดของวีว่านะคะ วีว่าชอบที่จะฟังเสียงต่างๆ คือตอนนี้เนี่ยแค่เห็นว่ามีหยิบขึ้นมาก็คือมีความรู้สึกว่าแบบ อยากให้มันมีอ่านให้ฟังมากๆ ก็คือพกไปนะคะ เป็นเล่มโปรดของเขาเพื่ออ่านยอมใจเวลาที่แบบว่าเหงาหงอยเศร้าซึมนะ แล้วก็มีอันนี้เป็นที่นอนของวีว่านะคะอันนี้เนี่ยวีว่านอนมาตั้งแต่เกิดเลยตั้งแต่ตัวเล็กๆเลยนะคะ ก็ตอนนี้เนี่ยวีว่าก็จะนอนบนนี้อยู่ตรงกลางระหว่าง daddy กับ mommy บนเตียงใหญ่ๆ มีวีว่านอนตรงกลางนะคะ แล้วก็มีหมอนของวีว่านะคะ ซึ่งตอนนี้มีความเหลืองไปแล้วนะคะเพราะนอนทุกคืนเลย ซึ่งอันนี้เนี่ยเป็นยี่ห้อมีมอสหรือเปล่าไม่แน่ใจไม่รู้ว่าอะไรแต่ว่ายี่ห้อนี้เนี่ยคือเป็นที่เลื่องชื่อลือชาว่าแบบว่าช่วยให้หัวทุยช่วยให้หัวไม่แบนต่างๆนานา ซึ่งเท่าที่ไอลองมาจากทุกยี่ห้อนะ
หมอนเนี่ยก็จะมีความแบบสูงเป็นพิเศษเขาเรียกอะไรแบบตรงบุ๋มอะมันบุ๋มเยอะก็คิดว่าก็อาจจะเป็นเหตุให้วีว่าว่าหัวทุยสวยหรือเปล่าไม่แน่ใจแต่ว่าเพิ่งเปลี่ยนมาใช้หมอนเนี่ยตอนประมาณเดือนสามค่ะตอนนี้ก็ใช้หมอนอะไรก็ใช้ไปแต่ว่า
แม่กลัวลูกหัวแบนก็เลยใช้หมอนอันนี้ค่ะ แล้วก็มีอันนี้เป็นแผ่นรองนอนนะคะเนี่ย ซึ่งอันเนี้ยไอคิดว่าจำเป็น คือสมมติว่าเราอยากจะแบบให้สะอาดใช่ไหมคือพกแผ่นนี้ไปแบบสะอาดซึ่งอันนี้เป็นของยี่ห้อโคคุโน่นะคะเขาก็มีลายมากมายก็อันเนี้ยก็วางได้ อาจจะให้แบบนอนบนเตียงอะไรไงก็แผ่นนี้ปูไปนะคะ แล้วก็มีเป้อุ้มด้วยค่ะ อันนี้ของ daddy นะคะ daddy ชอบใช้ค่ะ แล้วก็มีอันนี้ ซึ่งเป็นสิ่งที่รู้สึกว่าดีงามมาก คือขอบคุณที่มีคนสร้างสิ่งนี้ขึ้นมา ขอไหว้หนึ่งที คือน้องคือหมาจิ้งจอก ซึ่งมีเสียงออกมา ก็คือเป็นเสียงที่แบบ ก็คือเป็นเสียงที่เอาไว้เปิดตอนนี้ว่านอน ซึ่งอันนี้เนี่ยเปิดทุกวันตอนนอนนะคะ แล้วก็คือแบบว่าพกไปด้วย เขาก็รู้สึกว่าแบบว่า
อ๋อมันอยู่บ้านมันอยู่บ้านมันชิวๆมันชินๆก็คือเนี้ยจำเป็นมากไอชอบมากคือไม่มีแล้วรู้สึกกลัวรู้สึกว่ากลัวเขาจะไม่หลับซึ่งไม่รู้จริงหรือไม่จริงอะแต่ว่าเนี่ยคือแบบมีแล้วมันอุ่นใจกว่า
แล้วมันฉลาดด้วย คือสมมติแบบว่ามีบ้านแบบอิ๊ะอิ๊ะตอนกลางคืนอ่ะ มันจะร้องขึ้นมาเอง โดยที่เราไม่ต้องไปเปิดมัน ฉลาดมาก แล้วก็อันนี้สีเขียวๆนะคะจำเป็นมาก น้องคือเป็นอ่างอาบน้ำเป่าลมของยี่ห้อวิเชล ซึ่งไอว่า work มากอีกแล้ว เพราะว่า
ไม่ต้องพกอุปกรณ์เสริมอะคือมันจะมีที่กดตรงนี้นี่ ที่กดอยู่ตรงนี้แล้วก็แค่ปั๊มปุ๊บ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 เข้าไปแล้วก็สามารถที่จะพองขึ้นมาอาบน้ำได้เลยเลิศมาก
ส่วนกระบะอันนี้ว่าใหญ่ไปจริงๆคือไม่ต้องพกก็ได้นะคะเพราะมันใหญ่เกิน ยังไม่หมดค่ะมีกระเป๋าใบนี้ค่ะที่พกไปนะคะกระเป๋าใบนี้นี่เป็นของยี่ห้อซิปู
หรือว่าอ่านว่า ซี ไอ พี ยู หรือว่าอ่านว่าคิปูไม่แน่ใจว่าอ่านว่าอะไรขออภัยจริงๆเป็นแม่ลูกอ่อนมือใหม่
แต่ใดๆก็คือกระเป๋าเขาสีสันสดใสมากแล้วก็คือเขาจะมีความเบาแล้วก็จะมีความว่ากันนงกันน้ำต่างๆซึ่งสิ่งที่ใส่เข้าไปเนี่ยก็คือชุดวีว่าจำนวนมากซึ่งไม่ได้มีความจำเป็นเลยคือจริงๆแล้ววีว่าไปทั้งหมดเนี่ยได้ใส่ชุดทั้งหมดห้าชุดด้วยกันเป็นชุดกลางวันกลางคืนกลางวันกลางคืนกลางวัน
ตามนั้นเลยตามแบบว่าสามวันสองคืนแค่นั้นเลยคือสามวันสองคืนใส่ห้าชุดแต่คือชุดที่แม่พกไปคือสิบกว่าชุดคือก็ไม่ได้จำเป็น
แต่ก็คือเผื่อไว้ก่อนคือไอก็ไม่แน่ใจคือเห็นเขาบอกแบบว่าให้พกชุดไปเยอะๆเผื่อแบบเขาแบบออกเอิกอิกอักอะไรอย่างเงี้ยก็คือไม่เห็นได้มีอะไรเลยก็คือพกไปเยอะมากสุดท้ายคือวีว่าไม่ได้ไปไหนวีว่าไม่ได้ไปแฟชั่นโชว์ด้วยก็คือใส่แค่ห้าชุดค่ะที่เหลือก็คือแบกเกอร์เดี๋ยวก็ต้องมีการแบบคิดคำนวณมาแล้วว่าคราวหน้าจะพกยังไงนะคะแต่ก็ขอรีวิวว่าชุดที่แบกไปเยอะเนี่ยคือไม่ได้ใช้นะคะใบสุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดว้ายมีการแอบ spoil คอลเลคชันใหม่ของ Happy Sunday ด้วย
มันน่ารักมากเลยค่ะทุกคนมันเป็นกระเป๋าปุ๊กปิ๊กเห็นไหมนี่เป็นลายบัตเตอร์คัพนะคะมันน่ารักมาก
ลองซื้อกันได้แต่ที่จะรีวิวก็คือของข้างในสิ่งที่ใส่มาก็คือเครื่องหัวของวีว่า เนื่องจากว่าตอนนี้เนี่ยวีว่าน้อยของเรายังมีผมน้อยมากสั้นมากประมาณหกมิลลิเมตรนะคะเพราะฉะนั้นมามีก็เลยต้องแบบว่าใส่เครื่องหัวให้คุณลูก
ก็จะมีเป็นพี่กวางเรนเดียร์คนนี้แล้วก็พี่กวางเรนเดียร์คนนี้แล้วก็พี่ยีราฟเหลืองพี่กระต่ายชมพูแล้วก็พี่กระต่ายสีเทา
ซึ่งแกงนี้ก็คือยังไม่ได้ใส่ก็คือไม่รู้จะใส่ในโอกาสไหนก็คือเอาไว้ทำอะไรก็ไม่รู้แต่ว่าพกไปก่อนแล้วก็คือตอนนี้มีว่าใส่แบบเป็นพี่แมวสีชมพูอยู่ก็คือทั้งหมดเนี่ยพกไปเพื่อความสวยความงามแล้วก็มีเป็นหมวกขาวน้องแมวมารี โอเคค่ะ โอ้ อุ้ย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 มีคนร้องไห้โอ้ย และนี่ก็คือเป็น What's in my bag ของแม่ลูกอ่อนสามวันสองคืนนะคะตอนนี้ก็คือลูกสาวร้องไห้แล้วขอให้นมต่อก่อนนะคะวันนี้ไปก่อนแล้วค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบาย